พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันสักหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของรองสารวัตรปราบปรามซึ่งตอนนี้ก็คือทำงานมาอย่างยาวนานก็ใกล้จะเกษียณแล้วนะคะประจำอยู่ที่สภ.ประคำค่ะท่านเองก็มีการขับรถเก๋งค่ะไปพุ่งชนท้ายรถบรรทุก10 ล้อที่จอดอยู่ข้างทางนะคะทำให้ไฟลุกท่วมเผาวอดไปทั้งคันเลยทีเดียวทีนี้พอมีพลเมืองดีนะคะเข้าไปเห็นเหตุการณ์ก็เลยรีบเข้าไปช่วยเหลือนำตัวสารวัตรรายนี้ออกมาจากตัวรถได้ทันแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ ต้องบอกว่าไฟลุกไหม้ทั้งคันจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คอนบุรีออกมาเปิดเผยว่าเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะได้รับแจ้งเหตุรถเก๋งชนท้ายรถบรรทุก10 ล้อไฟลุกไหม้บริเวณถนนคอนบุรีเสริงสางบริเวณหน้าร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งอยู่ที่ตำบลแชะอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนมัธยมคอนบุรีค่ะจึงรีบไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ชีพโรงพยาบาลคอนบุรีและกู้ภัยฮุก31โคราชจุดคอนบุรีนั่นเองค่ะ ที่เกิดเหตุไปพบรถบรรทุก10 ล้อจอดอยู่ริมทางด้านท้ายฝั่งขวามีรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าพุ่งชนเข้าอย่างแรงจนเป็นเหตุให้ด้านหน้ารถเก๋งมุดเข้าไปด้านท้ายของรถบรรทุกแล้วก็เป็นเหตุให้ไฟลุกไหม้รถเก๋งก่อนที่เปลวไฟจะลุกลามไปไหม้ผ้าใบคลุมรถบรรทุกซึ่งเจ้าหน้าที่เร่งนำรถน้ำจากเทศบาลตำบลแชะมาช่วยฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังไหม้อย่างรุนแรงค่ะเพื่อที่จะไม่ให้ลุกลามไปไหม้รถบรรทุกมากกว่านี้นะคะพร้อมกับให้กู้ภัยช่วยปิดเส้นทางเดินรถเป็นการชั่วคราวด้วยแล้วก็ต้องกันพี่น้องประชาชนออกห่างจากจุดเกิดเหตุเพราะหวั่นว่าน้ำมันเชื้อเพลิงจะทำให้เกิดการระเบิดรุนแรงขึ้นค่ะโดยใช้เวลายาวนานมากกว่า30 นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แต่รถเก๋งคันที่ประสบเหตุก็ไฟไหม้เสียหายทั้งคันค่ะ ส่วนคนขับรถเก๋งนะคะชื่อร้อยตำรวจโทสมพงษ์ท่านเป็นรองสารวัตรปราบปรามอยู่ที่สภ.ประคำจังหวัดบุรีรัมย์อายุย่าง60 ปีแล้วก็ใกล้จะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนนี้ค่ะโชคดีที่คนขับรถเก๋งนะคะก็คือร้อยตำรวจโทสมพงษ์นั้นได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยมีบาดแผลจากกระจกบาดตามร่างกายแล้วก็เจ็บที่บริเวณต้นคอค่ะแต่ว่ายังสามารถสื่อสารได้รู้เรื่องซึ่งพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์จึงช่วยนำออกจากตัวรถได้ทันและกู้ชีพก็ได้ปฐมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาลคอนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทางด้านของพนักงานสอบสวนก็มีการสันนิษฐานเบื้องต้นด้วยนะคะ โดยบอกว่าคนขับรถเก๋งเนี่ยน่าจะขับมาตามเส้นทางแล้วก็ถนนที่มืดจึงทำให้มองไม่เห็นรถบรรทุกที่จอดอยู่ริมทางทำให้พุ่งชนเข้าอย่างจังค่ะทั้งนี้จะได้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงแล้วก็ตรวจร่องรอยที่เกิดเหตุพร้อมกับจะสอบปากคำคนขับรถบรรทุก10 ล้อและคนขับรถเก๋งหลังอาการบาดเจ็บดีขึ้นแล้วเพื่อนำไปประกอบสำนวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับ